การกลับมาของเวทีค้นหานายแบบนักแสดงแถวหน้าโดย mentor ระดับประเทศมาริยาภูเลิศลาภแอนโทเนียโพซิล และแพนเค้ก
เข็มละนิด
อุ้ยตายคุณแพนเค้กวันนี้คุณแต่งตัวนี่ยืนนิดนึงยืนนิดนึงโอ้โห ดูสิใส่เสื้อผ้าโพเอมด้วย
อ๋อวันนี้สปอนเซอร์เป็นสมบัติทัวร์ค่ะ
ดูสิครับคุณผู้ชมส่วนสูงพอดีเป๊ะ
ทำให้ฉันรู้เลยว่าเศษคนเป็นยังไงเนี่ย
คุณจะไปถ่อมตนสิคะดูแลตัวเองทานอะไรเป็นอาหารผลไม้อย่างผลไม้
มะละกอ
มะละกอผลไม้ชอบทานอะไรคะ
Mango
ลูกครึ่งไม่มี taste
คุณกินอะไร
ทำไม
มะขามเปียก
คุณออกกำลังกายชอบเล่นกีฬาอะไรคะ
โยคะ
โอเคโยคะ คุณ
ฟุตบอล
ฟุตบอล กีฬาที่คุณชอบ
ปั่นแปะ อันนี้กีฬา taste ดี
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องเหนื่อยมากอะเหงื่อไม่ต้องออกเล่นในร่มใช่ครับบริหารหัวไหล่
และเตรียมค้นหาผู้เข้าแข่งขันที่เปล่งประกายทั้งรูปลักษณ์บุคลิก
ดาวสวิงลงวิว
และพลังในตัวตน
รายการเราไม่ได้จำกัดอายุเหรอคะใครพาลุงมาประกวดคะ
ตื่นเช้าแล้วมาประกวดเลยใช่ไหมคะ
ผมไม่แต่งแบบสายแคมป์ครับ
Hey Nice to meet you girl เป็นเมียผมไหมครับเป็นเมียผมไหมครับ
เดี๋ยว
ใครจะแจ้งเกิดในวงการวันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่มครึ่งเตรียมลุ้นกัน